อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันวันนี้เราก็จะมาประจานคนนะคะ คนนี้นะคะอยู่ดีๆก็มาด่าเพื่อนเรา แต่ว่าเจ้าตัวคงยังไม่รู้หรอกว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้ออนนะ เนี่ยคนเดียวคนเนี้ย เนี่ย แอมอะไรเนี่ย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  ก็ไม่รู้ว่าตองไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือยังไงนะแต่ อยู่ดีๆเขาก็ มาด่าตองนะไม่สวยเลยมึงแต่ไงก็ไม่สวยหรอกเออ ก็ได้ไงนะ ก็ช่วยกันประจานด้วยนะแล้วก็ อ๋ออันนี้ส่งจิตน่ารักนะโอ้ วาดยากนะ นะ น่ารักน่าเกลียด โอ้ยอยู่ดีๆเขาก็มาด่าเพื่อนเราอะเกลียดคนแบบนี้นะ คือ อยู่ดีๆก็มาด่าใครๆก็รักเพื่อนของตัวเองไหม ตองกี้ถ้าเห็นเออถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปประจานต่อนะ ดูดิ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  โอ้นี่คนติดเยอะ มาเพื่อ มีอีกไหมเนาะ ดูดิดีก็มา ด่าเนาะ เออ คือ ดูดิ ถ้าเป็นอย่างนี้ใครก็โมโหนะคะถ้า ใครดูคลิปนี้ก็อย่าเออก็อย่าลืมมาประจานคนนี้ด้วยนะ อืมนั่นแหละช่วยกันเออประจานไว้นะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปด่าคนอื่นต่อแน่เลยอะเราว่านะอาจจะคนอื่นอาจจะโดนนะคะระวังกันด้วยเนาะ ก็ให้คนอื่นมาด่าอย่างนี้มันเสียศักดิ์ศรีนะ คุณตองให้อย่าลืมประจานนะคะเราจะไม่ยอม เนี่ย เนี่ย คนเนี้ยดูดิ ดูดิฮิฮิ มันด่าใคร คืออะไรอยู่ดีๆก็มาด่าคนอื่นอย่างเงี้ย เออใครเห็นอย่างงี้ก็โมโหนะคะทุกคน เราเรามาทำอะไรกับตัวนางได้ไม่ได้ เอ้ยตุปแล เออเราอย่าสนเรื่องนี้เลยดีกว่า เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนแล้วก็สวัสดีนะ